สิบสาม อุทยมาณวะปัญหา ว่าด้วยปัญหาของอุทัยมาณพ หนึ่งร้อยสามสิบ ท่านอุทัยทูลถามดังนี้ ข้าพระองค์มีปัญหาจะทูลถาม จึงมาเฝ้าพระองค์ผู้ทรงมีฌานปราศจากธุลี ประทับนั่งอยู่ผู้ทรงทำกิจสำเร็จแล้ว ไม่มีอาสวะทรงถึงฝั่งแห่งธรรมทั้งปวง ขอพระองค์โปรดตรัสบอกอัญญาวิโมกข์อันเป็นเครื่องทำลายอวิชชาด้วยเถิด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อุทัยเราจะบอกอัญญาวิโมกข์อันเป็นเครื่องละความพอใจ ในกามและโทมนัสทั้งสองอย่าง เป็นเครื่องบรรเทาความย่อท้อ และเป็นเครื่องกั้นความคะนอง หนึ่งร้อยสามสิบสอง พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า เราจะบอกอัญญาวิโมกข์ที่บริสุทธิ์ เพราะมีอุเบกขาและสติ ที่มีธรรมตรรกะเป็นเบื้องต้น เป็นเครื่องทำลายอวิชชา หนึ่งร้อยสามสิบสาม ท่านอุทัยทูลถามว่า สัตว์โลกมีอะไรเป็นเครื่องประกอบ อะไรเล่าเป็นเหตุให้เที่ยวไปของสัตว์โลกนั้น เพราะละอะไรได้เล่าพระองค์จึงตรัสว่านิพพาน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าสัตว์โลกมีความเพลิดเพลินเป็นเครื่องประกอบไว้ ความตรึกเป็นเหตุเที่ยวไปของสัตว์โลกนั้น เพราะละตัณหาได้เราจึงเรียกว่านิพพาน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ท่านอุทัยทูลถามว่า ข้าพระองค์มาเฝ้าเพื่อทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า สัตว์โลกมีสติเที่ยวไปอยู่อย่างไร วิญญาณจึงดับสนิท ขอฟังพระดำรัสนั้นของพระองค์ หนึ่งร้อยสามสิบหก พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า สัตว์โลกไม่ยินดีเวทนาภายในและภายนอก มีสติเที่ยวไปอยู่อย่างนี้ วิญญาณจึงดับสนิท อุทยมานวะปัญหาที่สิบสามจบ